เอาละครับสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมนะและนี่คือมาจองเวสองนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่ามา วันนี้ก็เอางบมาที่500นะครับ ก็มาแบบ
可以看到你的牌了哦。
คนแบบคนทุนน้อยนะฮะ <laughs> ก็มาแนวแบบคนทุนน้อยๆนะฮะ
我等的花都谢了。
500 ก็มาดูนะครับในงบประมาณนี้ผมจะเล่นแบบไหนนะ ก็หลักๆคือก็ ดูจังหวะที่มันไหลลงมานะฮะก็ เราควรติดโบไหมหรือไม่ นะฮะ นี่ครับคือจังหวะนี้ดูนะนี่มี scatter มา และจังหวะเปิดพอดีนะฮะมา ก็อันนี้แล้วแต่แบบ ความรู้สึกนะครับผมนะ คือ ในความรู้สึกผมมองว่าถ้าสมมติเวลาเรา เล่นไปใช่ไหมแล้วมันมีตัวแบบ อะไรนะไอคอนที่มันแบบ แพงๆมานะฮะผมก็จะติดโบไปเพื่อแบบจังหวะต่อไปเวลามันลงมันจะได้แบบตึ้มลงทีเดียวอะไรประมาณนี้ <laughs> ให้มันเข้าเนาะ ให้มันเข้าลายมัน มาดีก็แบบมันก็จะไหลเรื่อยๆเลยนะครับผม ถ้าลายมันต่อเนื่องนะ เราเล่นได้แบบรู้สึกว่ามันมาอยู่แล้วก็ขยับเบสนะ เหมือนตอนนี้ผมขยับขึ้นเบส5นะฮะทุกคน เผื่อใครไม่ได้สังเกตนะ ผมขยับขึ้นตอนไหน ก็กลับไปดูได้นะครับ <laughs> รีเพย์ดูใหม่นะครับผม เนี่ย ก็ขึ้นกับจังหวะกับความรู้สึกนะฮะรู้สึกว่าไม่มาก็ลองปรับเปลี่ยนดูปรับเล่นดู ลองหมุนไป หมุนไปเนี่ยเอ้ย เนี่ยเห็นไหมรู้สึกว่าเอ้ยมาว่ะ จังหวะนี้คูณ3มา สวยฮะคูณ5ได้ไหมเราได้ด้วยนะเห็นไหมสุดอย่างนี้เขาเรียกว่าสุดนะฮะ คือถึงคูณ5แล้วมันยังไปต่อได้ก็ถือว่าสุดนะครับผม ก็คือคูณ5นี่ก็คือสูงสุดแล้วใน นอกเกมนะฮะเนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็ได้ก้อนโตมานะครับผม172เนี่ยคือจังหวะอย่างเงี้ยเราก็ลองขยับเบสดูนะครับ ก็อันนี้ไม่รู้นะว่าแต่ละคนเล่นยังไงผมก็เล่นตาม เนี่ยตามภาษาผมเนี่ยแหละ <laughs> มันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกนะครับผมนะก็ลองไปเล่นดูแล้วกันเนี่ยอุ้ยเต็มแผงเลยเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าสุดเหมือนกัน ถึงแบบ คูณตัวคูณที่สูงสุดของมันแล้วแต่มันยังไปต่อได้ก็ถือว่าสุดนะครับผม ก็ถือว่ามาดี เหมือนอย่างนี้เงียบไม่นานแล้วก็มาอีกเต็มแผงอุ้ย1,400ตรงนี้เอ้ยหวานเจี๊ยบ เต็มคาราเบลฮะ super mega มา1,500นะครับ แบบนี้ก็คือ ถามว่าสุดไหมมันไม่สุดนะแต่ว่ามันได้เยอะไงแต่ถ้าสมมติมันไปจนสุดนะมันมีสิทธิ์ได้ลุ้นเยอะมากกว่านี้นะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับผมใครสนใจอยากลองลุ้นตามดูใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ